ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นรายการสารคดีธรรมะ พระชลินเล่าเรื่อง บรรยายธรรมโดยพระอาจารย์ชรินทร์ธรรมวัฒโน วัดบ้านป่านาบุญ เมืองไวท์วอเตอร์ แคลิฟอร์เนีย
ขอถวายความนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระสัทธรรมคำสอน ขอเจริญพรท่านพุทธบริษัททุกท่าน ยาทิสังวะปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง บุคคล หว่านพืชชนิดใด ย่อมได้ผลชนิดนั้น ถ้าหว่านถั่วย่อมได้ถั่วอย่ามัวช้า ไม่หว่านงาจะได้งาก็หาไม่ หากทำชั่วย่อมได้ชั่วโดยทั่วไป ทำดีไว้ ย่อมได้ดีเป็นสีตน คุณโยมรุ่งอรุณเคลลี่ หรือรุ่งอรุณทองสุข ชาวจังหวัดชัยภูมิ จากบ้านหนองแขมอำเภอจตุรัส เดินทางมาอยู่อเมริกา ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่สมรสกับคุณโยมโทมัสเคลลี่ สามีชาวอเมริกัน โดยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองเทรซี่ แถบแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ ไม่ไกลจากซานฟรานซิสโกนัก ยี่สิบ ปีแห่งการแต่งงาน ปัจจุบัน ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันสองคน คนโตได้แก่แจ็ค ลูกชายวัย สิบเจ็ด ปี เป็นนักเบสบอลคนดังของโรงเรียน คนเล็ก เป็นหญิงชื่อไพลิน อายุ สิบหก ปี สามีของคุณโยมรุ่งอรุณ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการซ่อมบำรุง กังหันผลิตกระแสไฟฟ้าตามเมืองต่างๆ ส่วนคุณโยมรุ่งอรุณรับหน้าที่เป็นแม่บ้าน คุณโยมรุ่งอรุณ พบกับคุณโยมโทมัส ขณะที่คุณโยมรุ่งอรุณทำงานอยู่ที่ Pat Travel Agency ออฟฟิศจำหน่ายตั๋วเครื่องบินและเกสต์เฮาส์ ย่านยานาวา คุณโยมโทมัสไปเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง ไปทุกครั้ง ก็จะพักที่เกสต์เฮาส์แห่งนี้ ซึ่งคุณโยมรุ่งอรุณทำงานเป็นพนักงานต้อนรับ เป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างไม่นึกมาก่อน ว่าจะมาเป็นคู่ชีวิตกัน ที่แต่งงานกันก็เพราะแรงสนับสนุนของเพื่อนร่วมงาน และเจ้าของบริษัท ที่เห็นว่าคุณโยมโทมัสเป็นคนดี จริงใจ คงจะเป็นที่พึ่ง เป็นหัวหน้าครอบครัวให้คุณโยมรุ่งอรุณได้ในวันข้างหน้า คุณโยมโทมัส ก็เห็นว่าคุณโยมรุ่งอรุณ เป็นคนเรียบร้อย คงจะเป็นคู่ชีวิตของคุณโยมโทมัสได้ตลอดไป คุณโยมรุ่งอรุณ เล่าความหลังครั้งแรกที่พบกับคุณโยมโทมัสให้ฟังด้วยความสุข เพราะคุณโยมโทมัสเคลลี่ เป็นคนดีที่สุดที่คุณโยมรุ่งอรุณไม่เคยคิดว่า ชีวิตนี้จะมีโอกาสได้พบ แต่พลันดวงหน้าของคุณโยมรุ่งอรุณก็สลดลง จนมีหยาดน้ำตาไหลรินลงมา เมื่อรำลึกถึงเส้นทางชีวิตของตนเอง ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลก คุณโยมเล่าว่า คุณโยมเป็นลูกที่เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้าง เกิดในครอบครัวที่แตกแยก พ่อไปมีภรรยาใหม่ แม่ไปมีสามีใหม่ ต่างฝ่าย ต่างมีลูกเกิดตามมาอีกหลายคน คุณโยมเป็นต้นไม้ที่ขาดน้ำ ขาดปุ๋ย มีชีวิตอยู่ได้เพราะหยาดน้ำค้าง ได้รับการดูแลจากย่า ที่ประคับประคองชีวิตน้อยๆของคุณโยม ให้เติบใหญ่ขึ้นมาจนรอดปากเหยี่ยวปากกา อย่างปาฏิหาริย์ คุณโยมรุ่งอรุณ เข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากโรงเรียนบ้านหนองแขม จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากนั้น โอกาสทางการศึกษาก็จบลง ขณะที่เพื่อนๆแต่ละคน ต่างเดินทางไปศึกษาต่อระดับมัธยมในเมือง คุณโยมเล่าว่า จะไปเรียนต่อที่ไหนได้ แม้แต่เสื้อนักเรียนที่สวมใส่ จนจบชั้นป หก ก็เป็นเสื้อที่คนกรุงเทพเขานำมาบริจาค คุณโยม ยังไม่รู้เลยว่า เด็กนักเรียนหญิงโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ที่ชื่อนายนาผู้เป็นเจ้าของเสื้อนักเรียนตัวนี้เป็นใคร แต่ก็ขอขอบคุณ ที่เสื้อตัวนี้ ทำให้คุณโยมมีสวมใส่จนเรียนจบชั้นป หก คุณโยมรุ่งอรุณ ยังหยิบภาพของคุณโยมในวัยเด็กให้ดู ในชุดเครื่องแบบนักเรียน ที่มีอักษรปักไว้ที่หน้าอกด้านขวาว่านายนา คุณโยมรุ่งอรุณ ผู้ถูกดวงชะตาฟ้าลิขิต ให้มาอยู่ไกลในต่างแดน ยกมือขึ้นป้ายหยาดน้ำตา ด้วยอารมณ์อันตื้นตัน เมื่อรำลึกถึงชีวิตที่ยากลำบากแต่หนหลัง เพราะในช่วงที่เรียนจบชั้นป หก และไม่มีโอกาสศึกษาต่อนั้น คุณโยมรุ่งอรุณ ใช้เวลาในแต่ละวัน ให้หมดไปด้วยการเดินทางไกลวันละสามกิโลเมตร ลัดเลาะไปตามหัวขนา เพื่อไปกราบหลวงพ่อที่วัดกรอกอุรา ซึ่งอยู่ในอำเภอจัตุรัสเช่นกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณโยมรู้สึกคับแค้น และรันทดใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็สุขใจทุกครั้งที่ได้ไปวัด ไปกราบหลวงพ่อ ไปกราบพระประธาน คุณโยมใช้เวลาอยู่ที่วัดตลอดทั้งวัน จนไม่อยากกลับบ้าน บางคราว คุณโยมรุ่งอรุณ ยังเผลอนึกไปว่า หากเป็นผู้ชาย คงได้บวชเป็นแน่ แม้ในปัจจุบันนี้ หากลูกๆเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้ว คุณโยมรุ่งอรุณก็ยังปรารถนาที่จะหันหน้าเข้าวัด เพื่อปฏิบัติธรรม คุณโยมรุ่งอรุณเล่าด้วยว่า พอเริ่มเป็นสาว คุณโยมก็เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อหางานทำ เหมือนลูกอีสานคนอื่นๆ คุณโยมทำงานทุกอย่าง ตั้งแต่คนงานก่อสร้าง เสิร์ฟอาหาร สาวโรงงาน แม่บ้าน จนมาถึงงานออฟฟิศที่ Pat Travel Agency จนทำให้คุณโยมได้พบคุณโยมโทมัสเคลลี่ ผู้ชายใจดี ที่โอบอุ้มชีวิตน้อยๆของคุณโยมรุ่งอรุณ ให้มีวันนี้ได้ คุณโยมรุ่งอรุณ เดินทางกลับเมืองไทยเกือบทุกปี เพื่อไปดูแลย่าและมารดาผู้ให้กำเนิด ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณเพียงสองคนที่เหลืออยู่ ย่าของคุณโยมรุ่งอรุณ ชื่อนาค เป็นผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูคุณโยมมาตั้งแต่แบบอก เพราะพ่อแม่แยกทางกัน ส่วนแม่ของคุณโยมชื่อวิไล แน่ละ ท่านเป็นผู้มีพระคุณ เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดคุณโยมรุ่งอรุณ ชีวิตของคนเรา ย่อมดำเนินไปตามกฎเกณฑ์แห่งกรรม ซึ่งเป็นผู้กำหนดเอาไว้ เหมือนคำกล่าวที่ว่า คนบางคน ต้นดีปลายร้าย ขณะที่คนบางคน ต้นร้ายปลายดี สุดแท้แต่กรรมของแต่ละคน คุณโยมรุ่งอรุณ พบชีวิตอันรันทดเมื่อวัยเด็ก แต่กลับพบความสุขสมหวังทุกประการในชีวิตคู่ ซึ่งนับได้ว่า บุญกุศลที่คุณโยมเคยสร้างสมเอาไว้ในพระพุทธศาสนา โดยมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เป็นพลวะปัจจัย เกื้อหนุนให้คุณโยมประสบความสุขในที่สุด กัมมุนาโหติ พรามุนา คนดี ดีได้เพราะการกระทำ ขอเจริญพร
ที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นเป็นรายการสารคดีธรรมะพระชลินเล่าเรื่องบรรยายธรรมโดยพระอาจารย์ชรินทร์ธรรมวัฒโน วัดบ้านป่านาบุญเมืองไวท์วอเตอร์แคลิฟอร์เนีย ขณะนี้วัดบ้านป่านาบุญกำลังทำการก่อสร้างศาลากตัญญูและอาสมปฏิบัติธรรมผู้สนใจจะร่วมสายทานบุญกับพระอาจารย์ชรินทร์ธรรมวัฒโนโปรดสอบถามรายละเอียดได้ที่ เจ็ดหกศูนย์ สามสองเก้า ห้าสองเจ็ดสี่